อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการศาสตร์แห่งธรรมะพระราชาผมสุธีสุขสากลครับ
นพดล ทิติภาธรครับ
พบกันยามเช้า ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีทุกคลื่นวิทยุกระจายเสียงในเครือกองทัพบกทั่วประเทศครับ
จะเจอกันในยามรุ่งอรุณนะครับ
น้อมรำลึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ใน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ครับ
นะครับพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในฐานะที่ทรงเป็นองค์มิ่งมหาราชัน เป็นกษัตริย์แห่งกษัตริย์ เป็น พระราชาผู้ทรงธรรมที่ พระราชามหากษัตริย์ หลายประเทศทั่วโลก ต่างก็ได้ตรัสถึงพระองค์ว่าพระองค์นั่นคือยอดกษัตริย์
ครับ ซึ่ง ต่างประเทศเขาก็เห็น
ครับ
จากการทรงงานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หลากหลายที่พระองค์ทำเพื่อประชาชนของพระองค์นะครับ
ครับเจ็ดสิบปีที่ทรงครองสิริราชสมบัติระหว่างปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับคนไทยที่ เกิด และมีชีวิตอยู่ในช่วงห้วงเวลานั้นต่างก็ ตระหนักหรือประจักษ์แก่ใจนะครับว่าพระองค์นั้นเป็นทรงพระมหาเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ปกครองดูแลห่วงใยพระสกนิกรให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ ดีขึ้นเป็นที่ประจักษ์นะครับตลอดระยะเวลายาวนานนั้น พระองค์ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ มิทรงเห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยพระวรกายแม้แต่นิดเดียวนะครับ เรียกว่าตลอดพระชนชีพของพระองค์ก็ว่าได้นะครับทรงงานโดยตลอด
ครับ ก็ทรงงานเพื่อใครก็เพื่อเพื่อประชาชน ของพระองค์นะที่พระองค์ตรัสมาโดยตลอดนะครับ ความอยู่ดีกินดีของประชาชน
ครับ
ก็ทำให้ พระราชหฤทัยของพระองค์นั้น พระองค์ก็จะดีใจมากที่ได้เห็นภาพเหล่านี้นะครับ
ครับเสมือนหนึ่งว่าพระองค์นั้นได้สืบทอดพระราชปณิธาน ในสมเด็จ พระบรมราชชนก นะครับก็คือสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกนะครับที่ทรง ห่วงใยประชาชนเรียกว่า ได้ พระราชทานแนวทางให้ผู้ที่ทำงานเพื่อส่วนรวมนั้นได้ยึดถือหลักการข้อหนึ่งที่ว่าให้ถือประโยชน์ส่วนตนนั้นเป็นที่สองประโยชน์ เพื่อเพื่อนมนุษย์ ให้ถือว่าเป็นกิจที่หนึ่ง
ครับ
นะครับนั่นหมายความว่ารับเอาเป็นเรื่องแรกๆในการทำกิจอะไรต่างๆก็ขอให้นึกถึงส่วนรวมหรือประโยชน์สุขของ เพื่อนมนุษย์นั้นเป็นที่ตั้งนะครับซึ่งเป็นวิถีแห่ง พระโพธิสัตว์เลยก็ว่าได้นะ
ครับ
ครับ
เอ่อ มาทำงานกับฉัน ฉันไม่มีอะไรจะให้ นอกจากความสุขร่วมกัน
ที่ได้ทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น
ครับ
นะครับนี่คือ คำซึ่ง ผู้ที่มีโอกาสได้สนองงาน พระองค์ได้ฟังแล้ว ก็เห็นความยิ่งใหญ่ นะฮะจากพระราชหฤทัยของพระองค์ว่า งานที่เราทำถ้าเป็นคนส่วนใหญ่ถ้าบอกว่าอยาก อยากมีเงินต้องทำงานจึงพานพบเนี่ยนะฮะ
ครับ
นะก็หมายความว่าถ้าอยากจะได้เงินก็ต้องทำงานและเมื่อทำงานแล้วก็ต้องได้เงิน ใช่ไหมฮะผู้คนส่วนใหญ่ก็จะคิดอย่างนั้น ก็ถูกอยู่ไม่ผิดอะไรว่าทำงานแล้วควรจะได้เงินแต่มีอีกหลายงานที่แม้ไม่ได้เงิน แต่ ก็จำเป็นจะต้องทำอย่างเช่นงาน
ครับ
อย่างใกล้ตัวเรา หรืองานที่เราเราทำกันอยู่ก็คือ ถ้าเป็นพ่อ เราก็ทำงาน ที่เกี่ยวข้องกับลูกในฐานะที่เป็นพ่อ ก็คงไม่ได้คิดราคาค่างวดจากลูกกันนะฮะ
ครับ
แม่ก็เช่นเดียวกันนะครับหรือปู่ย่าตายายที่ดูแล พ่อแม่เรามา หรือดูแลหลานๆซึ่งก็หมายถึงตัวเรานี่ท่านก็คงไม่ได้คิดราคาค่างวดอะไร มีแต่ เมตตามีแต่กรุณา ในหลวงก็เช่นเดียวกันนะครับที่นอกจากจะทรง ห่วงใย พระราชโอรสพระราชธิดาในฐานะที่พระองค์ทรงเป็น พระราชบิดาพระราชมารดาแล้วเนี่ยนะครับก็ทรงห่วงใยพระสงฆ์นิกร แทบจะไม่แตกต่างอะไรจากที่ทรงห่วงใยพระราชโอรสพระราชธิดาเลยนะ
ครับ อืม หลากหลายสิ่งที่พระองค์ทำ
ครับ
นะครับโดยเฉพาะถ้ามองชัดเจนเนี่ยนะฮะ เรื่องของการเกษตรในแนวทฤษฎีใหม่นะครับ
ครับ
หลายคนเนี่ยเขาก็ เข้ามาเรียนรู้แล้วก็นำไปปรับใช้กับไร่นาเรื่องสวนไร่นาของตัวเอง
ครับ
เออคือเท่าที่ฟังเกษตรกรพูดเนี่ยนะครับก็จะพูดว่าตอนแรกๆเนี่ยยาก ไม่มีอะไรง่ายเลย
ครับ
แต่ทำทำไปเนี่ยเมื่อมันเข้าที่เข้าฝักแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเป็นไปตามอัตโนมัติของมัน
อืม
แรกๆต้องใช้ความพยายามอย่างมากนะ
ครับขึ้นชื่อว่าอะไรใหม่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ ฟังดูยากเสมอใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะไม่เคยทำมาก่อน
อืม
นะเรียกว่าเกษตรทฤษฎีใหม่ นะพอทำไปมันก็กลายเป็นทฤษฎีเก่าแล้ว
ครับ
หมายถึงว่าทำจนเกิดความเชี่ยวชาญชำนาญแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระองค์ได้พระราชทานเป็นแนวทางใหม่ๆแรกๆก็อาจจะดูเหมือนว่าเอ๊ะยากไปหรือเปล่าแต่พอทำไปทำมาก็กลายเป็น ทำ ในสิ่งที่ยากเพื่อความง่าย
อืม
ของชีวิตในที่สุดเนี่ยนะครับเคยฟัง อาจารย์ โจรจันไดนะ
ครับ
คุณชื่อไหมฮะชื่อนี้
คุณชื่อนะฮะ
ครับท่านนี้ท่านก็เคยพูดแล้วก็ชวนให้คิดเหมือนกันนะ ว่า มนุษย์เรานี่ก็แปลกเหมือนกัน <laughs> ทำงานหาเงินจำนวนมากเพื่อที่จะได้มีอยู่มีกินนะ เอ่อทำไมไม่รัดสั้นไปเลยล่ะ
อืม
ทำในสิ่งที่จะอยู่ทำในสิ่งที่จะกินซะเลย
ครับ
โดยที่ไม่ต้องไปดิ้นรนหาเงินมามากมายเพื่อที่จะมาแลกเอาสิ่งที่เราต้องการ
อืม อันนั้นก็เป็นคำพูดของอยู่ในจุดที่ อ่า ตัวเองสามารถทำใจได้
อ่า
ไม่เกี่ยวข้องกับเกียรติยศ
อ่าใช่ครับ
และเงินทอง
ครับก็เหมือนก็เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่มีความรู้สึกไม่มีทางไปแล้วอะไรเงี้ยนะ
นะฮะ ครับ
บางคนบอกไม่มีทางไปชีวิตนี่ไม่รู้จะไปทางไหนงานก็ไม่ได้ทำเหมือนอย่างเขา อ่ายศตำแหน่ง หรือเกียรติทางสังคมอะไรเงี้ยนะ
ครับ
อ่าเขาก็พูดในเชิงปรัชญาหรือเป็นเชิงแนวความคิดว่าเออจริงๆแล้วชีวิตก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่าปัจจัยสี่หรอกมั้ง
ครับ
ใช่ไหมฮะก็คือมีอาหาร
อืม
การบริโภคนะฮะมีเสื้อผ้าอาภรณ์นุ่งห่มมีที่อยู่ที่อาศัยและที่สำคัญที่สุดก็คือมีร่างกายที่แข็งแรง นะมีร่างกายที่แข็งแรงก็หมายถึงว่าการดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองดีมันก็เป็นที่สุดแล้วแหละของ ชีวิตนี้นะเพราะที่สุดแล้วทุกคนก็ เสาะแสวงหาสิ่งเหล่านี้กันอยู่ไม่ใช่หรือใช่ไหมฮะ
ครับ
นะครับก็เป็นแนวทางที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าก็เหมือนจะ พระราชทานให้ คนไทยนั้นมีสติในการที่จะเสาะแสวงหาความ เขาเรียกอะไรความ ยิ่งใหญ่
ครับ
นะเช่นครั้งหนึ่งรัฐบาลเองก็เคยเหมือนมีแนวความคิดว่าจะเป็น เป็นเสือใช่ไหม
อืม เสือตัวที่สิบเอ็ดอะไรเนี่ยนะ
เสือ <laughs> เสือเศรษฐกิจใช่ไหม
ยุคนั้นเศรษฐกิจของของของไทยเราเนี่ยรู้สึกว่าอยู่ในขั้นที่จะเฟื่องฟูนะ
อ่า
พอสมควรเลยล่ะ
ครับ
ถึงขั้นที่จะเป็นเสือตัวสิบตัวที่สิบเอ็ดได้อะนะฮะ
ครับ อืม
เออ แต่แล้ว อ่า เวลาถัดมาเนี่ยนะฮะ
ครับ
เสือก็หงอยเหมือนกัน
อืมคือความผันผวนนะนะความผันผวนทางเศรษฐกิจหรือปัจจัยอะไรต่างๆก็ซึ่งมันก็ขึ้นลงเป็นเรื่องธรรมดาพระองค์ก็เหมือนได้พระราชทานสตินะว่าการจะเป็นเสือไม่สำคัญหรอกมั้ง
<laughs> ครับพันความผันผวนอะไรต่างๆทางเศรษฐกิจ
นะฮะอืม <laughs> ผมนึกถึงเรื่องจะเรียกว่าเรื่องโจ๊กก็ได้นะเรื่องหนึ่งที่เคยคุยกับเพื่อนสมัยบวชอ่ะ
ครับ
อืมเคยคุยกับเพื่อนสมัยบวชบอกว่า ผมมีเพื่อน นะเพื่อนเขาเขาสัก สักสักกลางหลังนะ
อ่า เป็นเสือเพ่น
เสือเพน
หรือเสือหมอบฮะ เป็นเพ่นนะ
น่าจะเพนเพนเสือเพนบางคนบอกผมนี่ไม่ใช่เสือนะผมสิงเลยนะ
อ่า อืม
สักเป็นรูปสิงเลย
ก็เป็น เป็นเจ้าป่านะ ใหญ่ใหญ่กว่าเสืออีก
ครับ อันใหญ่กว่าเสืออีกอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าผมนี่ ไอ้ยิ่งใหญ่กว่านั้น พญานาค
อืม
พญานาค
ครับ
อืมอีกท่านหนึ่งก็บอกผมเนี่ยระดับโลกเลยมังกรดราก้อนดราก้อน นะฮะ เออแล้วก็หันไปถามอีกคนหนึ่ง แล้วท่านล่ะสักอะไร
อืม
โอ้ไม่ได้สักอะ ทำไมอะ ยิ่งใหญ่ทั้งนั้นเลยนะเนี่ยที่เห็นเนี่ยเสือสิงห์มังกรมังกรอะไรเงี้ยนะ เออคนนั้นเขาสรุปว่าไงบ้าง
ครับ
ดูดูแล้วก็น่าจะเป็นสัตว์ทั้งหมด <laughs> <laughs> ดูๆแล้วน่าจะเป็นสัตว์ทั้งหมดนี่นะ
เออ พวกเดียวกันหมดเลยนะ
เออพวกเดียวกันหมดเป็นสัตว์ทั้งหมดผมไม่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 ขอเป็นสัตว์พวกนี้ก็แล้วกันนะไม่จำเป็นจะต้องเป็นเสือไม่จำเป็นจะต้องเป็นสิงห์ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นมังกรมังกรอะไร เป็นคนธรรมดานี่แหละเนื้อเปล่าๆไม่มีอะไรเลยก็ได้มั้ง
ครับ
ก็คุยเออได้ได้ความคิดว่าจริงๆแล้วบางทีเราก็ไปยก ศักดิ์ศรี ของความเป็นมนุษย์ว่าจะต้องมีมีเงินมีทอง
ครับ
มีบ้านมีเรือนหลังใหญ่หลังโตมียศมีตำแหน่ง ที่ยิ่งใหญ่จึงจะเรียกว่าประสบความสำเร็จแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ย มนุษย์เราก็จะย้อนวนกลับมาสู่ความไม่มีอะไรอยู่ดีนั่นเองใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
อืม นะฮะ อยู่ที่ ก็คือในความไม่มี ไม่ค่อยมีอะไรแบบนั้นเนี่ย คือหลายคนก็มีความสุขได้
ครับ
แม้บางคนไม่ได้มีรถยนต์นะฮะ อ่า พรรคพวกผมที่เป็นรุ่นพี่ผมหลายคน
ครับ
ตอนนี้ไปไหนมาไหน เมื่อก่อนเคยขี่จักรยานนะ
ครับ
ตอนหลังน่าจะแบบ เออ อายุเริ่มเยอะ เอ่อ ตระหนัก ว่าถ้าเกิดไปล้มเลิ้มเข้ามาเนี่ย กระดงกระดูกจะหักหรือเปล่า ใช้วิธีเดินนะ เดินออกจากบ้านเนี่ย
อืม ครับ
บ้านอยู่ในซอยใช่ไหม ไม่เคยใช้วินมอเตอร์ไซค์
ครับ
ไม่เคยขี่จักรยาน
อืม
จักรยานจอดทิ้งยางแบนละ เดินครับ เดินออกไปนั่งรถเมล์ อ่าบางทีรีบหน่อยก็นู่นรถไฟฟ้า
อืม
แล้วกลับบ้านได้ปกติ
อืมก็ถึงจุดหมายเหมือนกัน
อืม ครับ ช้าหน่อย
ครับ
แต่เขาสบายใจ
ได้ออกกำลังด้วย
ครับ
อืม
ก็บอกรุ่นนี้ต้องออกกำลังกาย ด้วยการเดิน
อืม ด้วยการเดิน
ครับ
คือเอาภารกิจมาเป็นตัวกำหนดว่า มันต้องจำเป็นต้องเดิน
ครับ
แล้วก็ถือโอกาสได้ออกกำลังกายไปด้วย
ใช่อ่ะ
นะฮะ เหมือนกับคนที่แบบ พอนึกว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างเป็นเรื่องเป็นราวมันมันฟังดูแล้วยากอย่างเช่นการออกกำลังกาย ใช่ไหมการออกกำลังกายเนี่ย ถ้าจะตั้งแบบ จะต้องวันหนึ่งต้องได้กี่กิโลสำหรับการวิ่งหรือวันหนึ่งจะต้องยกดัมเบลได้กี่ครั้งอะไรบางคนอาจจะท้อใจซะก่อนนะ
ครับ
มองดูมันมันเป็นอะไรที่มันจะต้องฝืนความ รู้สึกอย่างมากเลยเนี่ยแต่ถ้าเอาภารกิจมาเป็นตัวตัวช่วยเช่นว่าจำเป็นจะต้องเดิน การเดินนั้นมันเป็นคือโฟกัสไปที่เป้าหมายใช่ไหม
ครับ
ไม่ได้ไปโฟกัสว่า เราจะต้องเหนื่อยหรือจะอะไรยังไงนึกถึงจุดหมายปลายทาง ในหลวงรัชกาลที่เก้าก็เหมือนเป็นเช่นนั้นเหมือนกันนะครับในสิ่งที่พระองค์พระราชทานเอาไว้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องของการเกษตรแบบทฤษฎีใหม่เนี่ยก็เหมือนกับเป็นเหตุทำให้ทุกคนได้มา เห็นถึงความเป็นจริงว่าจริงๆเราก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่านี้ เช่นแบ่งพื้นที่ทำกินแบ่งพื้นที่ที่อยู่อาศัยมีบ่อ
ครับ
สำหรับเลี้ยงปลามีที่สำหรับแปลงเกษตรนิดหน่อย ก็พออยู่ได้
ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
ครับ
ในหลวงรัช ในหลวงรัชกาลที่เก้าเคยพระราชทานให้คำแนะนำแก่วลาดิเมียร์ปูติน ของรัสเซียนะ
ครับ
ตอนที่ อ่า ท่านผู้นำรัสเซียเนี่ยมาเยือนประเทศไทย
อืม
ก็ อ่า ผู้นำรัสเซียก็บอกกับในหลวงรัชกาลที่เก้าว่า รัสเซียเนี่ยปกติเนี่ยเรื่องของข้าวปลาอาหารอะไรต่างๆนำเข้าจากต่างประเทศ
ครับ
พระองค์ก็บอกว่าถ้าหากว่านำเข้าเนี่ย ต่อไปถ้าเกิดสงครามจะเป็นยังไง ถ้ามีสงครามอาจจะเป็นยังไง
อืม อืมอืม
นำเข้าไม่ได้เขาไม่ขายให้จะเอาอะไรกิน
เออ
ท่านผู้นำรัสเซียก็บอกว่าโอ้แถวรัสเซียเนี่ยปลูกพืชยาก ในหลวงบอกว่าปลูกได้
อืม
ปลูกได้
อืม
ตามสภาพพื้นถิ่นเราก็ส่งแนะนำไป นะฮะว่าสมมติว่าเอาตรงนี้อากาศหนาวพืชอะไรล่ะที่เหมาะกับเมืองหนาว
อืม
หลังจากที่ท่านปูตินกลับไปที่รัสเซียก็ เรียกคนที่เชี่ยวชาญทางด้านการเกษตรไปดูพื้นที่เลย
ครับ
เออแล้วก็วางแผนกันว่าตรงนี้เราต้องปลูกอะไรปลูกอะไรปลูกอะไรให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่
อืม
ในที่สุด เรื่องข้าวสาลีเนี่ยนะเมื่อก่อน รัสเซียต้องนำเข้าจากต่างประเทศนะ
ครับ
ปลูกไปปลูกมาเนี่ยเป็นผู้ส่งออกอันดับต้นๆของ ของโลกเลยนะฮะ
โอ้โห จากเป็นผู้ตั้งรับกลายเป็นผู้รุกเลยนะ
ครับ ทีนี้เวลาเกิดสงครามล่ะตอนนี้
อืม อืม
รัสเซียมีสงครามใช่ไหมฮะ
ครับ
เออพวกข้าวสาลีเขาก็ไม่ขาดแคลน
อืม
มีข้าวปลาอาหาร
โอ้นี่เขาก็ต้องสำนึกนึกถึงเลยสิ
ครับ
นะครับ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ตอนนู้นนะนะสมัยที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงครองสิริราชสมบัติน่าจะครบหกสิบปีมั้งนะ ที่ที่เดินทางมาที่เมืองไทยนะครับ
ครับ
ก็ ก็ยังหนุ่มนะฮะทุกวันนี้ก็ยังก็ยังดูหนุ่มอยู่ยังแข็งแรงอยู่พูดง่ายพูดง่ายๆเถอะเพราะล่าสุดก็เห็นไปทางจีนอยู่
อืม ครับ
นะครับก็มีการพูดถึง นะพูดถึงในหลวงของเราเนี่ย
ครับ
แล้วไม่ใช่แค่ประเทศเดียวยิ่งประเทศภูฏานนี่โอ้โห ตรัสถึงบ่อยเลย
ครับ
นะครับถึงแนวทางแห่งเศรษฐกิจพอเพียงที่ได้ทรงนำไปประยุกต์ใช้กับพระสงฆ์นิกรของประเทศนั้นๆนะ
ครับ
ครับ
เอาละครับฟังบทเพลงกันดีกว่านะครับ
ครับไปดูบรรยากาศริมฝั่งโขงสักหน่อยนะครับฟังบทเพลงเก่าๆสาวฝั่งโขงครับ สวัสดีครับ ท่านมหารักษ์นะฮะพี่สวัสดิ์ชาดาครับ คุณ พี่น้อง อินพุทธเหรอฮะถูกไหมฮะ น้องเล็กอามินสวัสดีครับ ป้าติ๋วครับอืม ป้าติ๋วนี่บอกไปไหนนี่จะเดินนะฮะไปวัดไปทำบุญแล้วก็ซื้อของก็เดินเหมือนกัน
สองนาที
บทเพลงสาวฝั่งโขงครับ
ครับ
ปองปรีดานะ
โอ้ ฝั่งโขงนะครับฟังเพลงนี้ทีไรแล้วแหมบรรยากาศมันชวนชวนไปเที่ยวฝั่งประเทศลาวนะ
ชวนผิวปากด้วย
นั่นแหละแน่ คือฝั่งลาวเนี่ยธรรมชาติของเขาเนี่ยเยอะนะ
ครับ
เยอะ
อืม
แม้ว่าเศรษฐกิจตอนนี้เขาก็อาจจะอ่วมหน่อยนะครับ
ครับผมเคยไปเมื่อสักอูน่าจะเกินสิบกว่าปีละ สมัยนู้นก็ยังประทับใจอยู่นะฮะบรรยากาศของบ้านเมืองเขาเรียบง่ายไง
ครับ
โดยเฉพาะการแต่งเนื้อแต่งตัวของเด็กนักเรียนเขาเขาดูแบบ เอ่อแม้จะดูแบบโบราณหน่อยนะแต่ว่าผมว่าดูเรียบร้อยดีโดยเฉพาะนักเรียนหญิง
อืม ครับ
นะฮะแต่งตัวเรียบร้อยสวยงามความเรียบง่ายเนี่ยแหละผมว่ามันเป็นที่มาของความ อ่าของความสุข ยิ่งยาก ยิ่งทุกข์
ครับ
เขาจะเรียกว่าทุกข์ยากนะฮะ
อืม
ความทุกข์เกิดจากความยากถ้าอะไรที่ทำแล้วทำง่ายในที่นี้หมายถึงว่า แสวงหาง่ายของกินก็กินอยู่อย่างง่ายๆหากินไม่ยาก
ครับ
ไม่ต้องเดินทางไกลไป หลายกิโลเพื่อจะไปหาของกินสมมติรอบๆบ้านอย่างเช่นเราเคยมีการรณรงค์ เขาเรียกอะไร อ่า บ้านนี้ อะไรนะบ้านนี้เรารักปลูกผักกินเองอะไรเงี้ย
อ๋อ มีผักไว้ริมรั้วเนี่ยนะครับ
อ่าเหมือนที่คุณยาย คุณยายจำลองอะนะ
ครับ
คุณยายจำลอง อ่าชาวลพบุรี ชาวลพบุรีที่เสด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าเสด็จไปเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
เนื่องในโอกาสวันครบร้อยปีวันพระพระบรมราชสมภพรัชกาลที่แปดเสด็จไปที่โรงพยาบาลอานันทมหิดลแล้วก็ไปที่เนี่ย ซึ่งเป็นแบบอย่างของ เกษตรกรนะฮะบ้านนี้เรารักปลูกผักกินเองเนี่ยนะ
ครับ
คุณยายอายุเก้าสิบเจ็ดปี นะฮะเก้าสิบเจ็ดปีแข็งแรงดีมากเลยก็เข้าใจว่าคงมีวิถีลักษณะอย่างนี้แหละ
อืม
อยู่กับ สวนอยู่กับพืชอยู่กับผักแล้วก็มีโอกาสได้ออกกำลังกายเดินไปเดินมาพาให้ร่างกายแข็งแรง นะครับสมเด็จพระเทพเนี่ยนะประทับนั่งคุณยายเก้าสิบเจ็ดปีก็ถวายงานพัด <laughs> พัดให้
ครับ ก่อนที่จะประทับนั่งสมเด็จพระเทพท่านก็
นะ
อ่า ถามคุณยาย
อ่า
นะ
รู้ไหมนี่ใคร
รู้ไหมนี่ใคร <chuckles> จำได้ไหม
<laughs> จำได้ไหมจ๊ะ
จำได้ไหม
อ่า
อ่า คุณยายตอบ
พระเทพ
พระเทพพระเทพ
พระเทพ โอ้คุณยายจำได้นะ
ครับ
แสดงว่าไม่ใช่แค่แข็งแรงอย่างเดียวสมองก็ยังดียังจำได้อยู่ นะครับ
อืม
สมเด็จพระเทพก็ทรง เรียกว่า ยิ้มแย้มเลยแหละ อารมณ์ดีเลยเป็นพระราชอารมณ์ขันในช่วงเวลาแบบนั้นเนี่ยนะครับแล้วก็ถูก
ครับ
เรียกว่าภาพนั้นก็ถูกเผยแพร่ออกไปเป็นอย่างมากในช่วงเวลาสองสามวันมานี้นะฮะ
ครับ
เป็นภาพแห่งความประทับใจนะครับ อีกสักเพลงหนึ่งเพลงนี้ บรรยากาศยามเช้านี่เหมาะมากเลยนะฮะตื่นมาเช้าๆนะครับฟังเรื่องราวที่สร้างสรรค์แล้วก็ฟังบทเพลงที่ ชวนให้จินตนาการไปถึง ดอกไม้ดอกหนึ่งซึ่งอยู่ที่เวียงพิงดอกอะไรฮะ
ดอกกุหลาบสิฮะ
ครับ ครับ
ฟังกันเลยดีกว่า
บทเพลงนี้
กุหลาบเวียงพิง
สวัสดีครับพี่สังเวียนศรีสุขครับเนี่ยครับชมรับฟังอยู่ภาพเสียงชัดเจนขอบคุณครับ พี่พีรพงศ์วิบูลย์กุลนะฮะสวัสดีครับ พี่สวัสดิ์ชาดาครับเป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ คุณธีรศักดิ์แพงรูปครับสวัสดีครับ พี่นภาบุญลาภครับพี่เครือวันพิลึกครับพี่ช่อช่อทิพย์ครับ
สองนาที
บทเพลงกุหลาบเวียงพิงครับ
ครับแหมก็เป็น กุหลาบที่สวยขึ้นมาทันใดเลยนะเมื่อมีสถานที่ประกอบกันเนี่ยนะ
ครับแต่ก็บอกด้วยว่าไม่มีเจ้าของนะ
อืม บ่มีไผจอง
<laughs> เออคงจะเปรียบเทียบได้กับสาวทางเวียงเวียงพิงนะฮะหรือเวียงปิง
อืม
ยังยังยังโสดอยู่ว่างั้นไม่มีใครจองนะฮะ ก็สวยงามนะครับ อ่ะเรื่องราวขององค์มิ่งมหาราชันนะครับพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้า พระราชสมัญญาอย่างหนึ่งก็คือทรงเป็นสมเด็จพระภัทรมหาราช นะครับเป็นพระมหาราชซึ่ง ทรงเป็นที่เคารพของประชาชนภัทรแปลว่าเจริญนะเป็นพระมหาราชาที่ เจริญจิตเจริญใจของประชาชนและไม่ใช่เฉพาะแค่คนไทยอย่างที่บอกกันนะครับว่าประเทศอื่นๆนานาประเทศต่างก็ยอมรับนับถือพระองค์ผมไปต่างประเทศอย่างสวีเดนก็มี
ครับ
ก็มีจุดที่เขาเชิดชูบูชาพระมหากษัตริย์ของไทยเรานะครับหรือไปที่ ประเทศอื่นๆซึ่งเป็นประเทศที่เรียกว่าเจริญแล้วเนี่ยนะครับสถานที่ที่เขา ให้ความสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของพิพิธภัณฑ์
ครับ
เวลาที่มีกษัตริย์ต่างบ้านต่างเมืองเสด็จไปเยือนเขาก็จะบันทึก ภาพบันทึกเรื่องราวต่างๆเอาไว้แล้วก็ บอกเล่าว่าครั้งหนึ่งเคยมีพระบรมวงศานุวงศ์จากประเทศไทยเนี่ย เสด็จไปถึงที่นั่นเป็นความภูมิใจของเขาเหมือนกัน
อืม
ครับ
ก็แสดงว่าถ้าเราไป ไปประเทศนั้นๆแล้วเราก็เข้าไปในพิพิธภัณฑ์เนี่ยนะ
ครับ
ก็จะเป็นการดีนะ
ดีมากเลยฮะจะได้เห็นถึงว่าครั้งหนึ่งเรา มีสิ่งที่ที่ดีมากที่สุดและเขาเองก็ ภูมิใจไปกับคนไทยแต่บางทีคนไทยก็เผลอลืมที่จะภาคภูมิใจ
ครับ
นะครับพิพิธภัณฑ์ในประเทศไทยเนี่ย ยังมีอีกหลายที่นะครับที่ผมว่า ถ้ามีโอกาสควรจะได้ไปไปเที่ยวไปชม
ครับ
นะครับถ้าเป็นใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆกองบัญชาการกองทัพบกเนี่ยผมนึกถึงพิพิธภัณฑ์
สถานแห่งชาติ
สถานแห่งชาติที่สนามหลวงนะฮะ
ครับ
อ่าแล้วก็อีกที่หนึ่งเนี่ยใกล้ๆนี่เลยตรงสะพานผ่านฟ้าเนี่ย พิพิธภัณฑ์รัชกาลที่เจ็ดพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
ครับ
ผมเคยเข้าไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
อืม
โอ้เข้าไปแล้วขนลุกเลย
ครับ
นะฮะเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับรัชกาลที่เจ็ดนะฮะ ของใช้ในสมัยนั้นห้องเป็นที่บรรทมหรืออะไรต่างๆยังมีอยู่
อืม
ห้องน้ำห้องสุขาสมัยนั้น
ครับ
ใช้ยังไง ครับ
อ่าประชาชนทั่วไปเข้าได้ไหมฮะ
ได้ฮะก็เปิด
ครับ
เกือบทุกวันเหมือนกันนะฮะมีโอกาสลองไปดูนะ
ลอง search เข้าไปก่อนดู
อ่า
นะว่า
พิพิธภัณฑ์พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
ครับ
นะครับอยาก
ว่าเขามีขั้นตอนในการเข้ายังไง
อยากให้ไปดูไปชมแล้วก็จะรู้ว่าในอดีตนั้นความเจริญของไทยเราก็มีมาแล้วแล้วก็ ทรง ดำเนินอย่างไรในวิถีของความเป็นไทยในยุคสมัยแต่ละยุคสมัย
ครับ
นะครับจากพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์จวบจนถึงปัจจุบันนี้นะ ครับ วันนี้เวลาหมดหมดเวลานี่คือศาสตร์แห่งธรรมะพระราชาเช้านี้ ผมสุธีสุขสากล
นพดล ทิติภาธร
พรุ่งนี้เช้าพบกันใหม่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณยายแข็งแรงมากค่ะอายุยืนยาวใช่ครับคุณยายจำลอง อยู่ลพบุรีนะฮะ ป้าติ๋วขอบคุณครับ พี่ระพงศ์พี่สังเวียนศรีสุขขอบคุณนะฮะคุณพี่พิกุลนะฮะพี่พิกุลนะฮะสวัสดีครับพี่ช่อฮะสวัสดีครับ พี่สายันทุมกิ่งสวัสดีครับ พี่เครือวันพี่ลึกครับ พี่นภาบุญลาภครับ พี่น้อยอภิสราสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอให้มีความสุขในวันทำงานเช่นเดียวกันครับนางสาววันใหม่ด้วยนะฮะ สัญญาณภาพและเสียงชัดเจนดีมากค่ะขอบคุณครับนางสาววันใหม่ครับ ป้าติ๋วครับขอบคุณครับ ตอนนี้เที่ยงสิบ เอ็ดนาทีแล้วนะครับ
ครับผม
กาแฟยามเที่ยงครับ
อืม
สวัสดีครับ